มีรีวิวให้นี่ขึ้นตรงนั้นหนึ่งเมตรอ่าสองเมตรสามเมตรสี่เมตรอ่า
อ๋อนี่การปั่นจักรยานขึ้นแนวดิ่ง
ใช่
นะครับ นี่ฮะโดย มือสตันมืออาชีพเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะโกโตครับโกโตวันนี้ลุยเองนะครับ <coughs> นี่ให้เห็นเลยครับ ปั่นจักรยานแนวดิ่งนี่ฮะขึ้นไปมีระยะบอกนะฮะ ข้างบนก็ขึ้นไปเล่น zipline ต่อได้เลย <coughs> เป็น ตลาดที่มีเสน่ห์ มากๆนะครับมีเสน่ห์มากๆเลย สำหรับ ครอบครัว นะฮะสำหรับครอบครัวที่จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมนะฮะพ่อแม่ผู้ปกครองก็มาช็อปนะฮะแล้วที่สำคัญ ที่นี่ไม่ได้มีสินค้าที่ขายแบบตลาดทั่วไป นะฮะไม่ได้มีสินค้าขายแบบตลาดทั่วไปส่วนมากแล้วเป็น เป็นของแบบชาวบ้านชาวบ้านมาขายกันนะฮะนี่ นี่ปั่นแบบนี้โอ้กินแรงพอสมควรเลยนะเนี่ย แต่เป็นการได้ออกกำลังอ๋อขึ้นไปตีระฆัง
เวลาลงจะง่ายมาก
เวลาลงครับดูนะฮะ
ถอยหลังลงปกติ
ถอยหลังครับ อ๋อ ค่อยๆผ่อนลงมา โอ้ใครคิดเนี่ย โกโตคิดเองด้วยโอ้โหสุดยอดเลย เป็น เป็นนวัตกรรมการออกกำลังกายอีกทางหนึ่งขนาดนี่ฮะทรัมป์นะฮะทรัมป์ยังตื่นตื่นเต้นเลยฮัลโหลฮัลโหลทรัมป์
สวัสดีครับ มาดูจักรยานล่องหนครับ
อ๋อนี่นี่นี่ โอ้โหเป็นไงครับนี่ทรัมป์ยังตื่นเต้นนะครับเนี่ย
<laughs> เยี่ยมมากเยี่ยมมากนี่คือดีอะ <laughs> นั่งได้ยังพี่
<laughs> ยังครับ
<laughs> ต้องลอง พี่ต้องลองขึ้นไปไม่ใช่ลองปั่น
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดนี่ฮะ นี่ฮะโกโตนะครับนี่มือสตันระดับมืออาชีพเลยนะฮะแล้วก็เป็นคนทำตรงนี้มาเองครับ ใช้ต้นทุนสูงไหมครับ
อ่าตัวรอกเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
รอกที่ใช้ยกน้ำหนักได้หนึ่งพันห้าร้อยกิโลครับหนึ่งตันครึ่งหนึ่งจุดห้าตันครับ
ตันครึ่ง โอ้โหครับ
รอกที่ใช้ยกเครื่องยกของทุกอย่างครับ
ฮะ
แต่เรามา แอบไว้ในกล่องบล็อกนี้ครับครับผมแล้วก็เอาการปั่นจักรยานเนี่ยแทนการสาวรอกของคน
ดัดแปลงนี้ครับ ครับ
เอาโซ่จักรยานเนี่ยไปแทนการสาวรอกของคนนะครับ
โอ้โหนี่ฮะ
ก็คือถ้าอ่าถ้าเป็นของฝรั่งอ่ะถ้าถ้าเราไม่เบรกไว้ขาลงเนี่ยก็คือเขาใช้ลูกตุ้มถ่วง balance น้ำหนัก ใกล้เคียงน้ำหนักคนให้คนหนักกว่าพอเขาเบรกเขาค่อยๆเลียเบรกลงมาแต่ถ้าเกิดว่าเด็กๆเล่นเนี่ยแล้วเขาลืมเบรกมันจะรูดลงมาเลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นของเราปล่อยได้
แต่อันนี้เราค่อยๆผ่อน
ใช่ครับของเราคือหลักการรอกเลยถ้าสาวไปอยู่ตรงไหนก็หยุดแค่นั้นเลยไม่ขึ้นไม่ลง
อ่าครับ
จะปลอดภัยกว่าครับ
ความปลอดภัยที่นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับสองเส้นนี้ถ้ามีปัญหาอุบัติเหตุใช่ไหมครับ สองเส้นนี้คือ safety
ครับ
ถ้ามีปัญหาโซ่ของรอกขาดสองสอง